เอาจริงๆเราไม่เคยมาตลาดโอ๊ะป่อยเลย โอ๊ะป่อยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยคนเยอะมากๆ ตอนนี้เขาฮิตกันหรอ คอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมคะ แบบไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตลาดเนี้ยเป็นตลาดที่เราตั้งใจจะมาแล้วแบบประมาณสองปี อ่ะ นี่เหมือนน่าจะใกล้ได้เวลาที่พระจะล่องแพมาแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีจุดขายชุดตักบาตรแล้วก็ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีบซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปจับจองพื้นที่สำหรับการเอ่อใส่บาตรกัน เฮ้อเราไม่คิดว่าเราจะมาได้กระชั้นชิดขนาดนี้ เรานึกว่าเรามาเช้าแล้วนะเนี่ย สวัสดีค่ะ ชุดตักบาตรขายไงครับ
ชุดละสี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้า
นี่ซื้อแยกนะคะกล่องละยี่สิบบาทค่ะ
อ่าโอเคกำไรยี่สิบบาทนะ เบิกตัวนะคะ อี พี นี้มีน้ำฝนมาด้วย หลายๆคนจะเห็นน้ำฝนในสตอรี่ของไอกมลเนตรนะคะ แต่ว่าอันนี้อยู่ในกมนเลย สวัสดีคุณคนดูที่น่ารักเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำฝนเป็นน้องที่บ้านนะคะ
น้องเขาบอกว่าพี่ไอน่ารัก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่ออายค่ะ
ค่ะ
แค่นี้
แค่นี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พี่ต้องไปเขาเรียกอะไรอ่ะ เราต้องไปตักบาตรแล้วปะ เดี๋ยวเราไปตักบาตรกันก่อน คือการตักบาตรก็คือแถวยาวมากเลยนะคะทุกคน นู่นดูแบบไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ เราก็จะมีการตักบาตรแค่รอบเดียวเท่านั้นด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือเราตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจริงๆอ่ะ ถ้าใครอยากมาตักบาตรอ่ะ แนะนำว่าต้องมาตั้งแต่เช้าๆเลยนะ แล้วก็มาจับจองพื้นที่ เพราะว่าคนอ่ะยังต่อแถวอีกเยอะเลยค่ะ จะเริ่มตักบาตรได้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมง เราได้เป็นเซตแรกๆ ก็เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่เดี๋ยวเราจะไปเดินโอ๊ะป่อยมีอะไรแล้วน่ารักยังไง แต่คือแค่เห็นด้วยตาเนื้อทุกคนแบบโอ๊ะป่อยคือน่ารักมากอ่ะ